ไม่ต้องปฏิบัติแต่ก็สำเร็จได้ไม่ต้องคิดก็สำเร็จได้ไม่ต้องจำก็สำเร็จได้ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รู้ซื่อๆไม่ว่าจะอิริยาบถใดก็ตามยืนก็ได้นั่งก็ได้เดินก็ได้หรือนอนก็ได้
ก็เคยปฏิบัติมาแต่ไม่เบาโล่งเหมือนครั้งนี้ค่ะ
เคยได้เป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่แต่เกิดมาเพิ่งสัมผัส
เพิ่งครั้งนี้ค่ะ
คือเราปฏิบัติที่ตามที่ท่านอาจารย์บอกทุกอย่าง ก็บอกได้แค่นี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันสุขอิสระมาก
เจ็ดวัน กับเจ็ดปีนี่ต่างกันเลยค่ะพระอาจารย์
อืมดีนะของง่ายๆทำแต่ยาก
ค่ะกราบขอบพระคุณ
โยมเจ็ดปีแต่มาเกือบสามสิบปี <laughs> พอจะรู้วิธีง่ายๆมาถ่ายทอดตรงนี้เนาะ ไม่ต้องปฏิบัติถึงฟากตายก็บรรลุธรรมได้ใครก็ได้โยมหากปฏิบัติตามแนวอาตมาเนี่ยขอให้ผู้นั้นมีกายมีใจมีรู้ใครก็ได้ที่อยากจะหลุดพ้นเพื่อเข้าถึงความจริงเพราะอาตมาทดลองมาแล้วด้วยตัวเองสอนมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว เคล็ดลับของการฝึกรู้เนี่ยสำคัญที่สุด